สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอยู่ในสวนกันยามเย็นค่ะวันนี้ค่ะวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะสำหรับเบอร์โทรสวนนะคะ 0642824363 นะคะ ก็วันนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ ช่วงเย็นๆ เพราะว่าวันนี้พ่อทำนาอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะคะ เสียงเครื่องนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมี มาให้ชมหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เช่นเดิมค่ะ ค่าส่งหนูเหมาให้ 30 บาททั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งได้เลย เดี๋ยวเบอร์โทรหนูแปะไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ แหลมทองนะคะ เวลาเขากัดออกเต็มนะคะ ก็จะกัดสีประมาณนี้เลยนะคะ สีออกชมพูได้ทั้งใบเลยค่ะ แหลมทองนะคะ สีสวยมาก อันนี้จะเป็นแหลมทองนะคะ แหลมทองจะอยู่ที่กระถางละ 50 บาท จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะ แหลมทองค่ะ เพชรไพรินนะคะ เพชรไพรินจะเป็นโทนออกสีชมพูค่ะหวานๆนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะ เพชรไพรินนี่ค่ะไปออกชมพูแบบพาสเทลนะคะ ทองประกายแสดนะคะ ตัวนี้กัดแล้วด้วยค่ะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 50 บาทก้านจะออกสีประมาณนี้นะคะสำหรับทองประกายแสดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้ม ก็จะเป็นไม้ใบไทยนะคะสำหรับเพชรคุ้มแล้วก็มีเม็ดขึ้นมานะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ เพชรคุ้มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูนะคะคริสต์มาสอีฟนะคะ นี่อันนี้กระถาง 4 นิ้วใบดกมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปกระถางละคริสต์มาสอีฟขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะนี่ค่ะ ใบดกๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีนี่ค่ะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 80 บาทนะคะ เพชรเจ็ดสี เดี๋ยวเม็ดแดงๆที่ขึ้นบนพื้นใบค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เขาจะขึ้นตอนโตนะคะ อันนี้เป็นหลวงตาเมืองนะคะ ต้นนี้หนูขอ 120 บาทนะคะ ด่างมาแล้วค่ะ หลวงตาเมือง นี่เทพสถิตนะคะ เทพสถิตจะเป็นไม้ออกโทนสีส้มๆแดงๆนะคะ สีแจ่มมากค่ะตัวนี้เป็นไม้กาบนะคะ หายากค่ะตัวนี้ ใครสนใจนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา 250 บาทนะคะ ชื่อว่าเทพสถิตค่ะ สีแจ่มมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นลูกของต้นที่หนูเคยถ่ายให้ชมนะคะ ต้นแม่เขาที่ใบงงเงาอะค่ะ สีสวยมากนะคะนี่ค่ะอันนี้ไผ่เหลืองนะคะ อยู่ที่ 150นะคะสำหรับไผ่เหลืองก็จะเป็นเหลืองทั้งใบแบบนี้เลยนี่จะเป็นราชาจักรนะคะราชาจักรให้ไป150นะคะสำหรับราชาจักรเป็นไม้ด่างนะคะไม้ตัวนี้จะไม่ค่อยมีในตลาดเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะมีแต่ทำส่งนอกกันซะเยอะนะคะสำหรับตัวนี้นี่ค่ะสำหรับราชาจักรค่ะ นาลีบูรพานะคะตัวนี้ไม้ป้ายชมพูค่ะ ป้ายสวยมากนะคะอันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละ80 บาทนะคะสำหรับนาลีบูรพาแล้วก็ตรงเขียวๆเนี่ยค่ะตอนเด็กเห็นเขียวแบบนี้นะคะพอโตกัดสีอีกนะคะจะแบบทั้งป้ายทั้งกัดเลยนะคะตัวนี้อันนี้หัวใจมังกรนะคะหัวใจมังกรต้นละ60 บาทกัดแดงมาแล้วนะคะสำหรับหัวใจมังกรก็จะเป็นไม้ออกใบแข็งๆหน่อยพื้นเขียวกัดแดงค่ะเป่าบุญจินนะคะเป่าบุญจินอันนี้ไม้โทนแดงนะคะจะเป็นไม้เก่านะคะตอนเด็กๆจะเห็นได้ว่าเขายังไม่มีเม็ดนะคะพอโตก็จะเริ่มมีเม็ดจุดๆขึ้นมานะคะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะเป่าบุญจินค่ะอันนี้จะเป็นหอกเหลือบนะคะจะเป็นออกแบบเหลือบแดงหน่อยนะคะมีความเข้มด้วยนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละ70 บาทใบดกนะคะพรมคีรีนะคะพรมคีรีอันนี้อยู่ที่ราคา50 บาทนะคะพรมคีรีเป็นไม้โทนชมพูนะคะอันนี้จังหวัดกระบี่นะคะกระบี่จะอยู่120นะคะกระบี่ก็เป็นตับจังหวัดค่ะเป็นใบกลมออกชมพูนะคะอันนี้ตับเดือนนะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะให้ไปราคากระถางละ100 บาทนะคะเดือนพฤศจิกาค่ะไก่แดงนะคะวันนี้หนูมีลงตับไก่ให้ชมนะคะก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะคะอัปเดตนะตอนนี้คือก็จะรวบรวมไก่ที่ยังมีแบ่งอยู่ให้นะคะไก่มีเยอะมากเลยนะคะสำหรับตระกูลตับไก่นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นไก่แดงค่ะให้ไปราคา90 บาทนะคะไก่แดงอันนี้ชมพูทวีปนะคะไม้ป้ายชมพูค่ะนี่อันนี้ก็ป้ายด้วยกัดด้วยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะนี่ค่ะชมพูทวีปนะคะสำหรับใครที่สนใจบอนสีพันธุ์ไหนต้นไหนนะคะ ไม่รู้จะสั่งซื้อยังไงหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรหาหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะเบอร์ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปเลยตัวแดงๆนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันต่อค่ะอันนี้จะเป็นไก่มงคลนะคะไก่มงคลนี่กระถางนี้มี2ต้นนะคะเหมือนจะมีมี2ต้นจริงๆด้วยนะคะใครรับนะคะไก่มงคลกระถางนี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะได้2ต้นไปนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นอำนาจนะคะสวยมากนี่อำนาจเวลากัดเต็มนะคะจริงๆเขาจะกัดได้มากกว่านี้อีกนะคะเป็นพื้นออกสีส้มๆเลยทรงใบตัวนี้จะเป็นเขาเรียกใบพัดหรือบางท่านเรียกหลังเต่านะคะตัวนี้นี่ค่ะอำนาจนะคะนี่จังหวัดพัทลุงนะคะใบกลมออกสีม่วงเนี่ยค่ะ นี่ตับจังหวัดนะคะ นี่ค่ะจังหวัดพัทลุงนะคะ กลมม่องเลยนะคะแล้วใบแข็งด้วยนะคะตัวนี้ให้ไป150 บาทนะคะจังหวัดพัทลุงทรงไม่สูงค่ะไม้ตัวนี้นะคะนี่เป็นมัจฉานุนะคะใครที่รออยู่ก็อดใจรออีกหน่อยนึงนะคะยังไม่มีออกเลยนะคะสำหรับตอนนี้มัจฉานุค่ะเดี๋ยวถ้ามีนะคะหนูก็จะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยนะคะถ้ามีก็จะรีบมาบอกเลยนะคะมัจฉานุอันนี้เขาก็จะพื้นขาวยันโตเลยนะคะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะเวลาโตนะคะข้างในชมพูแล้วก็ขอบเขาจะออกเขียวเปิดๆนะคะตัวนี้เขื่อนสิริกิติ์ตอนนี้จะมีกระถาง4 นิ้วนะคะแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะอันนี้จะเป็นมนกิตติยานะคะมนกิตติยาไม้ใบยาวนะคะสีจะออกโทนเข้มแต่มีเม็ดชมพูตัดนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทค่ะเท้ารำไพนะคะไม้ป้ายค่ะตัวนี้ก็ให้ไปอยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะเท้ารำไพนี่ค่ะป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นไม้ป้ายแจ่มมากนะคะต่อไปจะเป็นลายสือไทยนะคะลายอันนี้คือแบบ แน่นมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะลวดลายบนใบนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละ200 บาทนะคะลายสือไทยนี่ค่ะอันนี้ดาราสวรรค์นะคะดาราสวรรค์ให้ไปต้นละเอาไป ไซส์นี้ขอ90 บาทแล้วกันนะคะสำหรับดาราสวรรค์ค่ะ มีซับนะคะมีซับตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระดูกนะคะสีสวยให้ไปต้นละ60 บาทนะคะเวลาโตกระดูกจะชัดเจนเลยนะคะเส้นใบนะคะ เข้มๆนะคะตัวนี้ทศกัณฐ์นะคะเริ่มกัดลายมาแล้วค่ะจากที่ตัวนี้นะคะตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวล้วนเลยนะคะทศกัณฐ์ให้ไปราคา70 บาทนะคะทศกัณฐ์ค่ะองคุลีมานนะคะไม้โทนเข้มค่ะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละ50 บาทนะคะองคุลีมานเนี่ยเขาจะกัดแดงๆเงาๆนะคะกล้องหนูไม่โฟกัสเดี๋ยวค่ะเริ่มกัดมาแล้วนะคะก้านดำนะคะแล้วก็โตสวยมากเดี๋ยวยังไงถ้าหนูไม่ลืมหนูจะแปะรูปต้นแม่เขาให้ชมนะคะพญาขอมค่ะพญาขอมจะเป็นสีออกเกือบจะดำแล้วนะคะแบบเป็นน้ำตาลเข้มเลยนะคะแต่ถ้าโตจัดๆนี่คือดำได้เลยนะคะตัวนี้ให้ไปราคา80 บาทสำหรับพญาขอมค่ะบางท่านก็เรียกขอมดำเลยนะคะมันก็ค่อนข้างจะออกดำนะคะดำน้ำตาลเลยอันนี้คือไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งตอนนี้ก็มี4 นิ้วแบ่งต้นละ50 บาทกัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะเราจะเห็นหน้าส้มๆแบบนี้มาแล้วค่ะอันนี้ยักษ์ตีชดานะคะไม้ตัวนี้จะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าเขาหันหน้าออกด้านข้างแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ยักษ์ตีชดากัดเป็นสีชมพูแบบนี้ได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่ง4 นิ้วอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะก็คือกัดแบบนี้แล้วเดี๋ยวหนูหยิบให้ดูค่ะนี่นะคะกัดมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ80 บาทค่ะเดี๋ยวก็กัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากสังเกตใบล่างค่ะเขาจะเขียวมาก่อนนะคะยักษ์ตีชดาอันนี้คือสุนทรภู่ตอนเต็มฟอร์มนะคะไม้ตัวนี้ถ้าแสงดีๆนะคะสีชมพูมันจะมาฉาบอยู่สวยมากนะคะยิ่งเข้มค่ะตอนเด็กๆจะออกพื้นเขียวๆหน่อยนะคะ นี่อันนี้พาแวะมาชมแม่พันธุ์นะคะก็จะมีหลากหลายพันธุ์เลยนะคะอันนี้ก็อสงไขยนะคะ อันนี้ก็ดาราสวรรค์ค่ะแต่นี้มันยังไม่ค่อยเต็มฟอร์มเท่าไหร่นะคะถ้าเต็มฟอร์มเนี่ยจะกัดสีได้อีกนะคะ นี่ค่ะนี่คือสีของพญาหงส์นะคะพญาหงส์สีเขาจะออกไปทางส้มๆเลยนะคะตัวนี้ก็จะมี4 นิ้วแบ่ง50นะคะ อันนี้ไม้ด่างค่ะ น่าจะเป็นลูกไม้นะคะตัวนี้ ด่างสวยมากก็อันนี้จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาว สวยมากตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะไม้ตัวนี้ต้นนี้สวยมากค่ะมณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้ใครรับขอ150 บาทนะคะมีต้นเดียวค่ะมณีล้อมเพชรหนานี้นะคะ ใครรับต้นนี้ต้นในคลิปแจ้งได้เลยนะคะแสงประภัสสรนะคะ สีชมพูนะคะตัวนี้อันนี้ขอต้นละ100 บาทเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะแสงประภัสสรก็เป็นไม้ที่นิยมประกวดเหมือนกันชั้นใบเขาสวยนะคะนี่ค่ะหลวงตาเมืองต้นนี้ก็สวยนะคะมันมีใบฮาร์ฟ1ใบแล้วก็ใบนี้ก็ด่างมานะคะจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้ด่างทั้งใบนะคะยังติดเขียวอยู่แล้วก็มีใบเขียวด้วยนะคะต้นนี้แปลกมาก เผื่อใครสนใจต้นนี้ขอ80 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับหลวงตาเมืองค่ะได้ลุ้นทุกใบเลยนะคะ มงคลนะคะม่วงมงคลอันนี้ไม้ทนม่วงค่ะเอาไปต้นละ60 บาทนะคะม่วงมงคล อันนี้มีชื่อว่านาคขนดหางนะคะด้านหลังสีชมพูที่เห็นชัดๆนั่นจะเป็น แสงประภัสสรนะคะตรงกลางจอ อันนี้นาคขนดหางให้ไปต้นละ60นะคะเป็นไม้เก่าหายากแล้วค่ะ สวยมากนะคะอันนี้คือแสงประภัสสรนั่นเองนี่ค่ะอันนี้คือสีกาญจนาหน้า2นะคะหรือว่าเจน2นั่นเองนะคะเป็นหน้าบางทีจะเรียกว่าหน้า ชมพูเข้มหรือว่าหน้าทองนะคะเพราะว่ามันจะออกสีป้ายนะคะเวลาแก่ตัวนะคะ สวยมากนะคะสำหรับอันนี้คือสีกาญจนาเจน2หรือรุ่น2ถ้ารุ่นแรกจะเป็นหน้าออกแดงนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะสำหรับสีกาญจนามี2หน้าค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น องค์หญิงธัญฉัตรนะคะองค์หญิงธัญฉัตรเป็นไม้ทรงออกจะใบรีๆหน่อยนะคะข้างในแดงตัดขอบด้วยเขียวนะคะสวยมากนี่องค์หญิงธัญฉัตรอันนี้รู้สึกว่าหนูยังมีแบ่งอยู่นะคะสำหรับไซส์4นิ้วก็จะอยู่ที่ราคา90นะคะแล้วก็ข้างๆอันนี้นะคะ พามาชมบ่อยมากนะคะไม้ตัวนี้หนูก็ชื่นชอบเหมือนกันเพราะมันทนดีนะคะใบแข็งเป็นไม้ฟอร์มไม่สูงด้วยค่ะอันนี้คือดารารายนะคะนี่ใครสนใจมีแบ่ง50 บาทนะคะดารารายไซส์4นิ้วจะเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะคะตัวนี้ อันนี้เจ้าฟ้ากุ้งนะคะ นี่ค่ะอันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ใครสนใจนะคะตอนนี้ยังมีแบ่งนะคะม่านนางพิมพ์เป็นไม้เรียกว่าได้เป็นไม้เก่าที่ต่างชาติชอบมากๆนะคะสำหรับไม้ตัวนี้เดี๋ยวหนูจับให้ดู นี่เขาสามารถกัดเป็นสีชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะจากที่ตอนเด็กมาจากสีเขียวประมาณนี้นะคะใบ เนี่ยค่ะ จะมาจากใบแบบนี้นะคะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆกัดจากข้างในออกข้างนอกนะคะตัวนี้จะมีไซส์4นิ้วก็จะเริ่มกัดสีชมพูมาให้เห็นแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้เต็มขนาดนี้นะคะก็เปิดใบใหม่มาเขาจะกัดเรื่อยๆนะคะตัวนี้ให้ไป เดี๋ยวพาไปชม4นิ้วนะคะ4นิ้วก็จะมีราคา60 บาทเท่านั้นนะคะอันนี้ต้นแม่พันธุ์ค่ะพามาชม กันหาชาลีนะคะกันหาชาลี นี่อันนี้คือต้นแม่เขานะคะเวลากัดเต็มเนี่ยค่ะสีจะออกส้มๆเลยนะคะตัวนี้ก็จะมี4นิ้วแบ่ง70 บาทนะคะสำหรับกันหาชาลีเป็นไม้เก่านะคะ สีจะออกประมาณนี้ค่ะถ้ากัดเต็มตอนเด็กสีจะออกโทนน้ำตาลก่อนนะคะโอ้อันนี้ก็ สวยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะแวะพามาชมสายพระเนตรค่ะดูนะคะ ไก่เนี่ยจะสูงกว่าสายพระเนตรเยอะเลยนะคะก็จะโดนบังประมาณนี้เลยค่ะนั่นสีซีดไปเลยนะคะ นี่ค่ะสายพระเนตรทรงใบเขานะคะตอนนี้ใครสนใจ6นิ้วนะคะ6นิ้วก็คือเริ่มกัดแดงมาให้เห็นแล้วเพราะไม้ตัวนี้ตอนเด็กเขาจะเขียวล้วนเลยนะคะก็ตอนนี้มี6นิ้วแบ่ง260นะคะ อันนี้ต้นแม่เขาค่ะจะพามาชมว่าถ้ากัดเต็มที่เนี่ยเส้นใบที่เขียวๆเนี่ยก็จะหายไปด้วยนะคะ นี่เดี๋ยว6นิ้วหนูพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ไก่เจ้าเล่ห์ค่ะ นี่นะคะนี่ก็ใช่ค่ะไก่เจ้าเล่ห์จะมีแบ่ง4นิ้วนะคะ35เท่านั้นนะคะเผื่อใครสะสมตับไก่อยู่นะคะอันนี้คือไก่เจ้าเล่ห์ค่ะ นี่ก็จะเป็นเพชรมณีนะคะเพชรมณี นี่กัดเต็มสวยมากนะคะถ้าเป็นตอนเด็กเนี่ยมาจากสีเขียวนะคะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะกัดสีได้ขนาดนี้นะคะนี่ ก็ไม้กัดสีนะคะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าถ้าโตมานี่คือไม่ผิดหวังเลยนะคะเขาก็จะกัดสวยแล้วก็กัด แตกต่างไปจากสีเดิมนะคะอย่างเช่นตัวนี้ตอนเด็กๆใบจะเขียวล้วนมาเลยนะคะเพชรมณีค่ะ อันนี้ไม้โทนเข้มอีกหนึ่งชนิดนะคะ สีเทพารักษ์นะคะ นี่จะให้ดูชัดๆเลยนะคะ สีอ้าวมืดไปแล้วนะคะ นี่สีเทพารักษ์นะคะ พื้นเขาจะออกเข้มนะคะ ตัดกับเม็ดชมพู ไม้ตัวนี้ตอนนี้หนูมีแบ่งออกมาแล้วนะคะ4 นิ้วจะอยู่100 บาทค่ะ สีเทพารักษ์เป็นไม้ตับเดียวกับพญาขอมนะคะค่ะชมพูทวีปที่หนูบอกว่าทั้งกัดทั้งป้ายนะคะ จากที่ตอนเด็กเขียวเขาจะเขียวล้วนเลยนะคะ พอโตก็จะกัดมาด้วยนะคะ นี่หนุมานเชิญธงนะคะ เชิญธงเนี่ยเขาจะหูใบออกว่างหน่อยนะคะ แต่ทรงใบจะเรียวแล้วก็กัดชมพูนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจต้นไหนพันธุ์ไหนนะคะ โทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็ที่เห็นอยู่หน้าหนูนี่จะเป็นลูกไม้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ คลิปหนูมีลงทุกวันเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ แต่ถ้ามีคลิปอัปเดตก็พี่ๆกดแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ บางทีก็จะมีคลิปพิเศษมาให้นะคะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้อาจจะมีเสียงดังนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูช่วงนี้ที่บ้านหนูทำนากันอยู่นะคะ ก็เลยเสียงจะดังนิดนึงนะคะ